สวัสดีชาวช่องทุกๆคน อันยองอาเซโย วันนี้ผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ ในกรุงโซลนั่นเองอยู่แถวย่านอังกุก วันนี้เราจะมาทานขนมปังที่ร้าน Artist Bakery นะครับ ร้าน Artist Bakery เนี่ยเป็นร้านดังเลยนะครับ ในช่วงนี้เวลามาเนี่ยเช้าๆเนี่ยคนต่อแถวกันเต็มเลย ความขึ้นชื่อเขาคือขนมปังเกลือหรือ bread salt นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขายังมีขนมอยู่หลากหลายหลายแบบแซนด์วงแซนด์วิชอะไรก็มี ซึ่งร้านเนี่ยราคาสูงนิดนึงแต่ว่าบอกได้เลยนะว่าชาติเนี่ยโอ้โหอยากกลับไปกินซ้ำมากๆเลยครับ วันนั้นเนี่ยไปทานเนี่ยกันสามคนเรียกว่าแบบโอ้โหอร่อยถูกใจมากๆเลย อันนี้คือหน้าตาขนมปังเขานะครับ ก็คือจะมี coconut bread salt หรือ bread salt ธรรมดาเนี่ยก็อร่อยละ หน้าตาคล้ายๆครัวซองแต่มันคือขนมปังนะครับ มันไม่ใช่ครัวซองนะ ส่วนที่เป็นครัวซองก็มีแต่เราต้องดูชื่อก่อนนะ เพราะตัวขนมปังเนี่ยเขาจะปั้นมาเหมือนคล้ายๆครัวซองเลยนะครับ ตอนนี้ร้านนี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากดังมากเลยครับ ในโซลนะคนเกาหลีเองก็มาต่อคิวเยอะนักท่องเที่ยวเองก็เยอะเช่นเดียวกัน เวลาที่เรามาเราก็เลือกขนมปังแต่ว่าต้องต่อคิวกันนะ ถ้าเกิดคุณซื้อกลับบ้านก็ไม่ต้องรอคิวเข้าไปคีบขนมปังได้เลยแต่ถ้าเกิดใครทานที่ร้านเนี่ยก็ต้องรอตามคิวนะครับ เดี๋ยวพอถึงคิวแล้วเขาจะให้โต๊ะแล้วเราค่อยเข้าไปสั่งภายใน ซึ่งเนี่ยหน้าตาขนมปังวันนั้นที่สั่งมาก็จะมีเป็นแซนด์วิชแบบนี้นะครับ หน้าตาคล้าย Subway แล้วก็เป็นเป็น salt bread หรือว่าขนมปังเกลือนะครับ มีทั้งแบบสอดไส้แล้วก็มีเป็นแบบพันไส้กรอกก็มี แล้วก็ซื้อมายองเนสวาซาบิ บอกได้ว่ามายองเนสวาซาบิเขาเนี่ยรสชาติจัดจ้านมาก แต่ว่าอันนี้ต้องซื้อนะ ถ้วยหนึ่งอ่ะประมาณร้อยร้อยบาทนะ ประมาณ สี่พัน วอนอ่ะ ราคาก็ใช้ได้อยู่ ร้านนี้ราคาแรงนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าอร่อยทุกอย่างนะ กินกันแบบโอ้โห ไม่กลัวอ้วนเลยครับ มื้อนี้ กาแฟก็ดีนะครับ ร้านนี้กาแฟดีมากๆเลยนะ กินแล้วเนี่ยเมล็ดกาแฟเนี่ยเป็นแบบคั่วกลางเห็นไหมครับ ความอร่อยเนี่ยกินกันหมดเลยครับ สามคนเรียกว่ากินกันแบบอิ่มจุกๆเลยนะครับ มื้อนี้หมดไปพันกว่าบาทนะครับ เฉลี่ยคนละประมาณสามร้อยกว่าบาท แต่บอกได้เลยว่าอร่อยคุ้มค่าที่ต้องมายืนรอตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ ส่วนมื้อเย็นนะครับ วันนี้มาเดินช้อปปิ้งย่านฮงแดนะครับ ชื่อว่าร้าน Honkaz นะครับ ร้านเนี้ยผมมาทานหลายรอบแล้ว แต่ว่าผมไม่เคยทำรีวิวเลยนะ หรือว่าเคยเขียนรีวิวอะจำไม่ได้ ร้านเนี้ยเป็นร้านขายหมูทงคัตสึนะครับ แม้กระทั่งลุงเบกจองวอนนะครับ เซเลบริตี้เชฟชื่อดังนะครับ ของเกาหลีก็ยังเคยมาทานที่ร้านนี้เลย ร้านเนี้ยมีคนดังแล้วก็มีคนมาทานเยอะแยะมากมายนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแพ็คแพ็คขึ้นเครื่องลำบาก
ช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะคนเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดมาช่วงมืดหน่อยเนี่ย
อันเนี้ย
คนก็จะน้อยๆหน่อยก็คือจะไม่ต้องรอคิวนั่นเองนะครับ
มาอยู่
เวลาเสิร์ฟเนี่ยก็จะเสิร์ฟมา อันนี้จะสั่งเป็นชุดหรือว่าสั่งแยกก็ได้นะ นี่ผมสั่งมาเป็นชุด ก็จะมีเป็นพวกมีน้ำซุปมาให้นะครับ เป็นซุป
เยอะๆนะครับ
เต้าเจี้ยวนะครับหรือมิโซะซุปนั่นเองนะครับแล้วก็มีกิมจิมีไชเท้าดองรวมถึงมีเกลือตัวนี้เอาไว้จิ้มกับทงคัตสึนะเพราะทงคัตสึเนี่ยมันก็จะมีรสชาตินะแต่เวลาจิ้มกับเกลือตัวนี้ที่มีพริกไทยด้วยมันจะ perfect มากนะครับอันนี้เป็นแกงกิมจิที่ใส่หมูทงคัตสึมาด้วยนะครับโปะด้วยชีสด้านบนนี่ก็มาเป็นเซตเลยนี่ก็จะมีเป็นน้ำสลัดแต่น้ำสลัดเนี่ยเขาใช้บีทรูททำด้วยนะเอออันนี้แปลกดีนะครับทานกับกะหล่ำปีซอยนะครับแล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆเนี่ยมาให้ด้วยหนึ่งชุดนะอ่าอันนี้คือเป็นชุดนิ่งเลย ส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยสั่งมาเป็นทงคัตสึ ชีสนะก็คือเป็นหมูทงคัตสึห่อด้วยชีสมอสซาเรลล่าอยู่ด้านในนั่นเองมาเนี่ยเสิร์ฟแบบร้อนๆชีสเยิ้มๆเลยนะครับหมูเนี่ยชิ้นใหญ่นะครับกำลังดีแต่ว่า ไม่เหนียวนะครับแล้วก็ไม่แข็งนะครับทานได้แบบสบายๆเลย อันนี้คือหน้าตาของทงคัตสึชีสนะโอ้โหหน้าตาแบบดีมากๆเลยแถมรสชาติอร่อยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าร้านนี้การันตีผมมาเดินฮงแดเนี่ยผมมาทานไป สองสาม รอบแล้ววันนี้ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับถึงจะเป็นเมนู basic ธรรมดาๆนะไม่ใช่เป็นร้านแบบดังๆที่คนเข้าไปรีวิวนะแต่ผมบอกได้เลยว่าร้านที่ผมเอามาลงเนี่ยถ้าเกิดตามมาทานแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้พิกัดไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับ นี่มาดูกันนะครับ reaction หลังจากที่ทานไปแล้วนะเนี่ยปกติก็มาทานแบบนี้นะครับปลื้มเลยความอร่อยนี่บอกได้เลยว่าชิ้นใหญ่นะครับทานชุดเดียวอิ่มแน่นอนนะครับแต่วันนี้สั่งซุปเป็นแบบซุปกิมจิมาด้วยโหทานเพลินเลยนะครับ จริงๆเขาจะมีซอสมาให้ด้วยนะครับในร้านนี่ก็จะมีซอสเป็นแบบสูตรที่เขาทำเนี่ยเป็นซอสทงคัตสึที่จะมีแบบกล้วยหอมผสมด้วยมันจะมีความหอมของกล้วยหอมในชีสในตัวซอสด้วยนะครับเวลาทานคู่กับชีสก็อร่อยดีนะครับเพราะตัวซอสมันจะหวานนำส่วนซูชิมันจะเค็มเวลาทานนี่ก็ลงตัวเข้ากันดีแต่เวลาที่เราต้องการตัดเลี่ยนก็กิมจิกับไชเท้าดองเลยครับ เอาไว้เป็นไอเดียนะครับเวลาที่มาเที่ยวโซลหรือมาเที่ยวย่านอังกุกหรือว่ามาย่านฮงแดนะครับก็เป็นสองตัวเลือกนะครับที่อร่อยนะครับมาทานแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดใครเคยมาทานแล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ให้ผมได้รู้ด้วยนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยจะได้พบคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับสวัสดีครับ